เอา สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พี่น้อง FC อ้าว ก็จะโดนอีกแล้วครับทีนี้ โดนอีกครับ เพราะปากดี ความปากแจ๋ว ความปากเก่งไงครับพี่น้องนะ เห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับจะออกมาทวงอะไรครับพี่น้อง ทวงอะไรครับ จะหาพรรคจะหาพวกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับพี่น้องนะ ตอนมานะครับพี่น้อง เขาก็ไม่ได้นิมนต์ให้มานะ มาเองครับ แสนแหลนเองนะครับ <laughs> บ่มีไผกำคอให้มาได้ แม่นบ่ล่ะ นะ มาเอง <laughs> มาเองครับ แล้วก็เพราะอะไรครับ ผู้ติดตามไม่มีด้วยทีนี้ <coughs> ผู้ติดตามไม่มีด้วยนะครับ พี่น้อง FC นะ มาก็อะไรครับ มากำเนิดเกิดที่นี่ จริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่นะครับนะ ตอนนี้ก็มีเอฟซง FC บ้างแหละครับ พี่น้อง FC นะ มี FC นะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีคอยช่วยเหลือนะครับ พี่น้อง FC นะ ตอนนั้นโอ้ เขาก็ทำเป็นนะ พี่น้อง FC นะ นะ อยากเป็นผู้ใกล้ชิดนะครับ พี่น้อง FC นะ อยากเป็นมือซ้าย อยากเป็นมือขวาแหละครับทีนี้นะ เข้าล็อกเข้ารอยเขาแหละทีนี้ พอได้เว้าพอได้อ้างอะนะ <laughs> พอได้เว้าพอได้อ้างอะนะครับ พี่น้อง FC แล้วเป็นจะได้บาดนี้ เป็นยังไงล่ะทีนี้ <laughs> เป็นยังไงล่ะครับ พี่น้อง FC เป็นยังไงครับ รู้เรื่องกระเบื้องราวเลยครับทีนี้นะครับ เอา ถ้าแน่จริงก็เอาทำคอนเทนต์ตัวเองใช่ไหมล่ะ จะมาถ่ายเขาทำไม จะวิ่งแจ้นมาหาเขาทำไมใช่ไหมล่ะ นะครับ ก็วนเวียนอยู่ตรงนี้แหละครับพี่น้อง เอ้า ก็ชวนกันไปทำสิ ก็ชวนบักเมือกไป มันจะไปหรือเปล่านั่นน่ะ ฮะ <laughs> อย่าไปหมิ่นประมาทเขาอีกนะ อย่าไปหมิ่นประมาทเขาอีกนะ เมียกนะ เอาไปนำกันเด้อ มันพูดยังไม่รู้เรื่อง โอ้ จะให้มันไปทำคอนเทนต์อะไรอีก <laughs> ขนาดมันเว้ายังบ่รู้เรื่องเลย บักส้นตีนนี้ จะไปทำคอนเทนต์หยังบัดนี้ จะไปคอนเทนต์ มันไปเฮ็ดคอนเทนต์หยังบัดนี้ เอา มันก็แค่นี้แหละครับ มันก็แค่ มันไม่เหมือนเดิมไงครับ หมามันก็เป็นหมาวันยังค่ำแหละครับ หมามันจะเป็นคนได้ยังไง ก็สันดานหมาเนาะ มันสิเป็นคนติ ปลุกหมามาเป็นคน มันบ่แม่นครับ หมามันก็คือหมาไงครับ มันเป็นคนไม่ได้นะ เพราะหลอกตัวเองครับ อย่าไปหลอกตัวเอง รู้ทั้งรู้อยู่มันเป็นหมาครับพี่น้อง จะปลุกมาให้เป็นคนมันไม่ได้ครับพี่น้องนะ นะครับพี่น้อง FC มันเป็นจั่งซั้นเด้อ หมามันก็เป็นหมาวันยังค่ำครับพี่น้อง เอากดไลค์ด้วยนะ เอากดไลค์ 1,000 ไลค์ เหลืออีก 40 ไลค์นะ เห็นไหมครับ แสดงอะไรครับ แสดงธาตุแท้ของตัวเองมา ขนาดอยู่ในศาลยังไม่รู้เลย เรื่องเลยค่ะช่างตั้ม บ่ มึงไม่รู้อะไรเลยนี่นะ ไปเอ่ยชื่อ ไปหมิ่นประมาทเขาอีกทีนี้ เห็นไหมครับ หาเรื่องหาราวไง แม่ๆ คนไหนจะไปช่วย พี่น้อง FC มันช่วยไม่หวาดไม่ไหวแล้วครับ ช่วยคนแบบนี้ สรรหาเรื่องหาราวให้กับตัวเองนะครับนะ ใช่ไหมล่ะ สรรหาเรื่องหาราวให้กับตัวเอง เห็นไหมล่ะ มันเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง คิดการใหญ่แล้วครับ หาเงินแบบง่ายๆ หาเงินอยากให้ FC เข้ามาช่วย แต่ FC มึงรู้ไหม FC เขาไปแล้ว เขาไปหมดแล้ว แล้วทีนี้เขาให้เงินมา 100,000 ปั๊บ ทีนี้มาแล้วมันหมดแล้ว ไปกับเหล้ากับอะไรไปหมดแล้วครับพี่น้อง FC จูดไฟไหลน้ำแล้ว ไว้จูดไฟไหลน้ำมันสิยั่งติเงิน บ่ยั่งเด้อ แม่นบ่ล่ะ ขนาดใบพันเฮาแตกซื้อปลาทูกินทุกวันยังหมดเลยครับพี่น้อง FC <laughs> ลองแตกมันไหมครับ มันจะกุ้มมืออยู่บ่ <laughs> นะครับพี่น้อง มันเป็นอย่างนั้นนะ นะครับนะ ก็เคยได้ไงครับ ก็เคยได้ไงครับพี่น้อง FC ยามแล้วหมอก็ได้ ไปได้นอนคุกแล้วบัดนี้ ภาษามันมาให้เขาถ่ายซื่อๆ นี่นะ ผมก็คนหนึ่งแหละ ผมไม่ถ่ายครับพี่น้อง FC
มันก็มาถ่ายเขาคือกันหรอก
หัวปอดมันอะไรจึงมาหาคอนเทนต์กับเขานั่นน่ะ ถ้ามันแน่จริงมันมาทำอะไร มันมาเฮ็ดหยัง เอามาเฮ็ดหยัง เอา ก็บ่ถ่ายอยู่เฮือนพุ้น แม่นบ่ล่ะ ก็แน่จริงก็ถ่ายอยู่เฮือนพุ้นติ แม่นบ่ล่ะ
อันนั้นให้เขาส่งนะ เขาส่งน้ำบ่ได้
โอ้ย ครับ เฮ็ดตายหยังครับ ไปนอนอยู่รีสอร์ทเซยอยู่แล้ว
ไม่ ย่างมาดอกสว่างสมอง
เอามาก็ได้นำจากสิแตกเข่าเท่านั้นตัว <laughs> มายามสิจากสิแตกเข่าเท่านั้น สิเฮ็ดหยังครับ มาจักมื้อมันเฮ็ดหยังนี่ เอา <laughs> อ้างเด้อครับ ย่างไปพระธาตุพนมก็อ้างเด้อครับ <laughs> มันไปบีบคอมึงยัง ฮะ มีบักใดอีใดบีบคอมึงยัง <laughs> ไปบีบคอมึงไป ฮะ เฮ็ด โอ้ย ครับพี่น้อง FC มันสิโทษไผล่ะ บ่อยากย่างก็บ่ต้องย่าง แม่นบ่ล่ะ เออ นะครับพี่น้อง FC <laughs> สิไปย่างเฮ็ดหยัง เออ เอ้า เรื่องนั้นก็เหมือนกันใช่ไหม เอ๊ะ เหมือนกันใช่ไหมล่ะ ฮู้จักอยู่คือบ่ขออนุญาตเขา แม่นบ่ล่ะ ว่าฮู้จักเรื่องจักราวก็ได้ แม่นบ่ล่ะ
เคยอยู่ในวงการ
ก็อยู่ในวงการก็ต้องไปขอเขา แม่นบ่ครับพี่น้อง FC ความผิดของไผล่ะบัดนี้ เอา แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะ เฮาก็ต้องอะไรครับ เฮาต้องรอบคอบ เฮ็ดหยังก็ได้ ฮู้จักอยู่เขาจ้องทำลายอยู่ใช่ไหมล่ะ คือเฮาเคลื่อนหยอกเคลื่อนย้าย มันสิมีปัญหาหยัง ข้อยเฮ็ด เอา มีปัญหาหยัง เอาจักอย่างแม่นบ่ เอาขอหมดคู่สิ่งคู่อย่างแม่นบ่ เฮ็ดมันรอบคอบ มันสิโดนหยัง <laughs> แม่นบ่ มันสิโดนหยังครับพี่น้อง FC แม่น เฮ็ดมันถูกต้อง อันอย่ามักง่าย เฮ็ดหยังก็ โอ้ คิดว่าอันมันสิง่าย สิง่าย บัดนี้เป็นโทษเป็นโพยมา บัดนี้เว้าอีกได้ บ่มีไผซอย ไผซอย บัดนี้ เอ้า ก็เฮ็ดเองแม่นบ่ล่ะ แม่นไผสิไปฮู้จักนำ แม่นบ่ล่ะ โอ้ย ของขันอาสา <laughs> แม่นบ่ แม่นได๋ครับพี่น้อง ของขันอาสาเฮ็ด แม่นบ่ล่ะ เออ นะครับพี่น้อง FC เราก็ยิ่งไม่รู้เรื่องด้วยแล้วทีนี้ แม่นบ่ เออ นะครับ เขาก็จอบบ้อนอยู่ได้บัดนี้นะ เฮ็ดหยังก็อย่า ขออนุญาตเบิด เจ้าก็โดนเกมแต่เหิงแล้วครับ <laughs> ฉันโดนแต่เกมแต่ห้องซอกห้องเช่าไปแล้ว เชื่อข้อยนี่ ขออนุญาตเบิดคู่อย่างเลย เฮ็ดหยังได้บ่บัดนี้ บ่ได้ อันอย่าประมาท เฮ็ดหยังรอบคอบ ถาม บ่จักกันถาม ปากมีถาม อันอย่าอวดฉลาด ยอมเป็นแน่คนโง่นั่นน่ะ อันจะว่าเจ้าของฮู้จัก ฮู้จักแล้วถาม มีปากถาม ยอมเป็นโง่น่ะ มันยังฉลาด
เพียงลูก น่ารักนะ มันยังไม่โตเลย พูดก็ไม่ชัด ฟันก็ยังไม่ขึ้น
นะครับนะ